มันจมน้ำไหมโอ้ โหบังไก่จับปลาได้ได้ครับ ตัวใหญ่ครับปลาอะไรครับปลากระบอกใหญ่หรือว่าปลาหมก โอ้โหช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
ไม่ไม่มีเหรอ เป็นไรดิ มาแต่เช้าดิมั้งวะ
ยกเครื่องไว้ได้เลยตัวนี้ไล่ลู
ต้องมาไหมได้ไหมดูดิ คลิปอย่างได้สิ
หมอไก่ครับหมอไก่ทำชันสูตร พลิกศพปลาครับ แต่ว่าตาไส้วิ่งเลยนะ
ฮะ
ตาไส้วิ่งเลย
อืม
ปลาลอยน้ำมาให้ถึงที่ครับไม่ต้องตก หมอไก่ลองพิสูจน์ดูครับว่า ความสดยังจะ มีอยู่ไหม
ระวังขี้มันเลย
อืม
เป็นข่าวว่าปกตินะ ปลามันรุดหัวในมือนี้ ฮะ
แล้วว่าเขาตักมกเมื่อคืน ลุดลุดจากตีตัก ทาซิมิทาซิมิ กินดิบๆตรงนี้เลยเดี๋ยว มิ้นเนี่ย
หืม